มาบัดนี้พ่อแม่เอ๋ย มาแล้วแม่สาวสีกาท่าป้องมืออยู่ในเรื่องลูกเคยกวกแฟนเคยย่อเคยโยกป่ามวนเฮงได้แจ้ง คง ตั้งแต่ก่อนล่ำกับพี่คำพง ได้มาหลายปีแล้วเวลาการเลยผลผ่าน มาตอนนี้แต่กะเจนเจนจานเลยต่างคนต่างใหญ่ไปหาขายบอนพักเต้า ส่วนมาพอท่องแดงหัวหน้าวงผู้เข้าลูกย่อใจไว้เนื้อหัว สาวอมอนบ่ลืมตัวผู้เพิ่นมีพระคุณ ล้น แฟนเคยสนใจน้องอีสีกามาแล้วพอ ในตอนนี้พ่วมกำลังสิสั่งก่อเพชรนนแดงวงน้อยหน่อยราคาจ้างหากบ่หลาย ส่วนว่าเจียงคำผ้าพญาย้อยผู้เป็นหัวหน้าค่ายเทนเนอใหญ่ได้วางแผนเป็นห่วงแฟนผู้ทำบุญสิใจแพงให้เปลืองแบง จ้างขวัญใจเพชรนนแดงมาลำดีราคาหน่อยลำสมเงินเกินคุ้มค่า หามีงานให้จอยเอินอีมอนหน่อย ไปจอยงานเอ้ยอีมอนหน่อยไปจอยงานเด้อยาเอียเด้อ โอ้ย เด้อคุณยาย เอ้ย